เอาละเดี๋ยวเรามาลองกันอีกตั้งหนึ่งนะครับว่าจะเผาได้แร่ hopper ไหมนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Project Castaway นะครับก็ใน part นี้เราก็จะมาเผาแร่แบบจริงๆจังๆนะพอดีผมไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งที่เขาแนะนำให้เราเอาแร่ไอ้แร่ hopper ผสมกับไอเนี่ยไอแร่ ไอ tin หรือเปล่านะฮะก็คือเป็นแร่ดีบุนะครับก็คือใช้ผสมรวมแร่กันแล้วก็มันจะ กลายเป็นแร่ที่เราต้องการนะฮะก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ที่ผมไม่รู้มาก่อนเลย แล้วก็ pickaxe พัง ยังไม่ได้ขุดไอ้แร่ตัวนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ที่บ้านน่าจะมีหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวกลับไป ทำ pickaxe ก่อน pickaxe พัง <laughs> ขุดได้แค่ hopper ตอนแรกผมกะว่าจะทำแค่วุธธรรมดาแล้วก็ออกเรือไปยังเกาะนั้นนะครับก็ เดี๋ยวขอทำวุธแบบเทพๆเลยแล้วกันเดี๋ยวขอเผาแร่ก่อน ไปหาแร่ก่อน รู้สึกว่าจะมีนะแบบยัดใส่ในกล่องนี้ไว้อยู่ ต้องจุดไฟไหมเหมือนมันต้องจุด2ครั้งอะ รอบแรกใส่น้ำมัน นี่ไงมีอยู่ นี่กล่องของ เอ้ยมี hopper ด้วย โอเคไปเผา พอดีเลยแล้วก็มาตอนนี้จะได้รู้ว่ามันจะ ได้หรือเปล่า add เข้าไปแล้วก็ มันสามารถใส่แร่ได้2ชนิดก็คือเป็นแร่ไอ้ดีบูกับ เป็นแร่อันไหนใส่ก่อน hopper เหรอเดี๋ยวจะลองเผา1ชิ้นดูก่อนแล้วกัน ผมกลัวแบบเสียแร่ไปเฮ้ยเอานี่มันใส่รวมกันได้นะ งั้นไม่เป็นการเสียเวลาครับ โอเคยัดไป เอาละจุดเลย มาเฮ้ยแต่คราวนี้เผา8นาทีนะคือแบบ เผานานกว่าไอ้แร่ธรรมดาที่เผาแค่ก้อนเดียวคือไอ้ hopper อะ เฮ้ยเราจะมี hopper ใช้กันแล้วใช่ไหมนี่ เอาละเดี๋ยวเตรียมของก่อน แค่นี้น่าจะพอหรือเปล่า ไอ้ hopper น่าจะพอแล้ว เหลือกี่นาทีใกล้จะเสร็จละ เฮ้ย นี่ไงเผา hopper ได้มาเป็นแร่บอลนะฮะ bronze ingot โอเค เอาละอย่างน้อยผมก็ได้แบบแร่ที่ต้องการมาอันนี้เป็นแร่ระดับแรกหรือเปล่าแบบแร่เริ่มต้น อันนี้potato ยังเตือนอยู่เลยเดี๋ยวนะ ไอ้แร่นี้มันใช้ทำแบบ ว่ะมีแร่แต่ ไม่มีเลเวลในการ craft ก็เหมือนเดิม งั้นเราเอาแบบอะไรไป craft ดี craft อะไร หรือ craft หอก craft ธนู เฮ้ยเดี๋ยวครับลูกธนูเผื่อมันจะเพิ่มเดี๋ยวหินก่อน ตรงหิน เดี๋ยวนะหินแถวนี้รู้สึกจะเจออยู่ ครับลูกธนูเดี๋ยวไอ้แร่เดี๋ยวไว้แค่นั้นก่อนแล้วกัน นี่หิน ปาทิ้งแล้วก็ เก็บมาครับ ครับธนู โอเคตอนนี้หินขนนกหมดแล้ว แล้วก็มาดูเลเวลครับ เฮ้ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมของบนเรือมันหล่นอะ เดี๋ยวนะคือผมไปอ่านเจอคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าเอากล่องใส่ของไว้บนเรือก็ช่างนะ แต่ถ้าโดนคลื่นก็คือมันจะซัดออกมันไม่มีฝาปิดแน่เลย เอาละสวยแล้ว <laughs> แล้วของที่เก็บสะสมไว้มะพร้าวแล้วก็ แร่รู้สึกว่าจะเป็น hopper หรือเปล่านะ เอาแล้วจะทำไว้ บนเรือทำไมนี่ อ้าวสรุปต้องแบกใช่ไหมเอ้ยนี่ ไงอีกหนึ่งชิ้นโอ้นี่เป็น potato ใช่ป่ะ potato เน่าอ่ะใช่ป่ะ <laughs> โอ้ ของหายหมดเลยบนเรือเอ้ยนี่ไงอาวุธที่อัปเกรดขึ้นมา Granite Spear โอเค ไปดูรีวิวการ craft ก่อนมันเท่าไหร่ละ เฮ้ยเลเวล4แล้ว เอาว่ะ เราสามารถ craft ที่เป็นของบรอนได้แล้วนี่ ใช้ stick 5เราจะพกไป2อันเลย stick 5ใช่ไหม ทำขวานใหม่ด้วย เวลาของเราอัปเกรดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนะ ขวานตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ นี่หิน อันนี้ pickaxe ด้วยวะ <laughs> นี่ ใช้ bronze ingot หินก้อนแล้วก็เชือกแล้วก็ stick แค่นี้จบเดี๋ยวเราให้ขวานนี้พังก่อนมันเหลือ 50% ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็อย่าลืมเอาธนูไปเดี๋ยวผมจะแบกของไปยังไงหมดวะเนี่ย หรือเราแบกแค่ ของที่ใช้ craft ไปก่อนแล้วก็ไปที่นู่นก็ไป craft อีกทีเพราะว่า มันวางไว้บนในกล่องไม่ได้แน่นอน น่าจะพังอ่ะใช่ <laughs> พังหมดแน่ เดี๋ยวผมรู้วิธีเอาอาวุธไปด้วยแล้ว ก็คือนี่ มันมีที่เก็บอาวุธอยู่ ใช้ลอง7มีถึงที่เก็บของด้วย ว่ะ เราสามารถ มันสามารถสร้างบนเรือได้ปะ <laughs> อย่างนี้มันก็สวยหรูสิ จะตัดไม้ไปด้วยแล้วกัน จะได้ขวานที่พังเร็วๆแล้วก็จะได้คราฟขวานใหม่ น่าจะอัปเกรดตัวเองได้นะ ให้แบกไม้ได้เยอะขึ้นอ่ะ อันนี้แบบ2ท่อน <laughs> โอ้ถ้าแบกเยอะกว่านี้ก็เกินแล้ว เกินมนุษย์มานานแล้ว ใช้ลองสติ๊กใช่ไหม เดี๋ยวไว้ใกล้ตรงนี้ เอาเรือเข้าใกล้ อันนี้หน่อย ไปขึ้นเรือขึ้น โอเค มาใกล้ฝั่งใกล้ฝั่ง ชิด แนบชิด แล้วก็ โอ้ยตรงนั้นไว้ข้างหน้าแล้วกัน นี่ที่ใส่อาวุธ โอ้โห คงไม่โดนขึ้น ซัดแล้วก็หล่นอีกนะ <laughs> เอาละเรียบร้อย แล้วก็ อันไหนเป็นอาวุธ อันนี้ของใช้ เอาไม่มี เดี๋ยว จำได้ว่าเราต้องเอาอาวุธ ธนู เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ทิ้งไป ทิ้งไปก่อน แล้วก็เอาหอกมา เราเอาแค่อะไรติดตัวเดี๋ยวเพิ่ง เรามาใส่นี่ก่อน ไฟแล้วก็ ธนู หมดแล้วอาวุธ ตอนนี้ก็เหลือแค่เครื่องมือ ขวานน่าจะต้องไปด้วยเผื่อเราแบบ ได้ใช้ แล้วก็ที่ขุด ขี้เกียจไปคัดที่นู่นอีก ขวานไปด้วย พกไปเลย เราจะทำแบบบ้านเคลื่อนที่ นี่ แบบบ้านมินิ เดี๋ยวแบบไม่ได้กลับมาที่นี่อีกที เอาละเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ pickaxe เฮ้ย ไม่ใช่นี่ขวาน ขวานเราไม่เก็บ อันนี้ โอเค เก็บนี่ เอาล่ะ ตอนนี้ขวานผมก็ได้พังไปแล้ว เราจะได้ขวานใหม่กันมาแล้ว เอาอยู่ไหน เฮ้ย เอาไม่ใช่ X3 นี่ ขวานบรอน X ชับ ชับ น่าจะแข็งแกร่งและทนทานกว่าเดิม เดี๋ยวคือต้องสลับที่ อันนี้คือเพิ่งเอามีดมา <laughs> มันเป็นมีดที่แบบ มีดธรรมดานะ เพราะว่าผมใช้ไปตัดไอ้ต้นยูคาเพราะว่า ไม่มีเชือกในการทำของ โอเค ตอนนี้เราก็จะเอาไอ้โซดาไปด้วยกัน เฮ้ย น้ำส้ม หรืออะไรไปกินด้วยป่ะ โอเค ตอนนี้เราก็อาจจะต้องได้จากบ้านหลังนี้ไปสักพักหนึ่งอะนะ ขอไอ้สติ๊กให้เตรียมตัวก่อน มันจะได้คาบหอกหรืออะไร เฮ้ย ไม่มีของที่เราขาดแคลนแล้วใช่ไหม นี่ก็มืดซะเหลือเกิน hopper เดี๋ยว hopper คือคงไม่ได้เผาที่นู่นหรอก <laughs> เราไว้ที่นี่แหละนะ เพราะว่า เราไม่ได้เผาไปแล้วไง วางไว้นี่ก่อน stone ที่นู่นอาจจะมี โอเค แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยว ผมลืมที่ขุดหรือเปล่า โอ้โห ที่ขุดพังนี่ว่า <laughs> ก็ว่าจะเอาไอ้หินไอ้ แกรนิตไปด้วย เดี๋ยว เรา craft หอกได้หรือเปล่า คือผมจำได้ว่าผม craft แค่ หอกแกรนิตเฉยๆ เฮ้ย ไม่มีหอกบรอนซ์ ครับมันที่นี่แหละโอเคอาวุธเทพอีกหนึ่งอัน นี่ไง ใช้ stick 5แล้วก็ bronze ingot 1อ้าวอยู่ไหนอะนี่ ชับเอาละ ผมก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วที่เราจะไปป่าบพระเจ้าเสือนั่น มาหลาย part แล้วที่ผมอดทนรอมานะ ไอ้ไม่ใช่เพราะว่าพายุมันแรงเกินไปหรือเปล่านี่ทำไมเรือมันพลิกคว่ำอยู่อย่างนี้ <laughs> โอ้สามมาถึงเกาะแล้ว ขึ้นมาดูเกาะแป๊บเดียวหันมาอีกทีอ้าวเรืออยู่ในสภาพนี้ ผมไม่รู้กันว่าจะเป็นเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะบั๊กหรือเปล่านะแล้วก็แบบ มันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวขอเก็บของ ขอเอา เก็บเลย ของเต็มเหรอเดี๋ยวนะของเต็ม ทิ้งขวานไปก่อนแล้วก็ฟอสออกด้วย เราไปเก็บของขึ้นก่อน เก็บให้หมดเก็บให้หมดโอเค ได้อะไรบ้างเอ้ยธนูเอ้ยเอาเดี๋ยวพี่คมเฮ้ย ว่าอาจจะเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้แท่นวางของอ่ะ ทิ้งไปธนู หมดแล้วเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> ว่าต้องทุบไอ้ที่มันเป็น ของใช้พวกนี้ทิ้งไปอุ้ยอยู่ไหนไหน อุ้ยไม่เห็นด้วย มองไม่เห็นเดี๋ยวนะไปเอาทอสมาก่อน แป๊บนึงขอเคลียร์ตรงส่วนนี้ก่อนแล้วก็ไอ้พี่เสือเดี๋ยวเราไว้ทีหลังนะกัน เอ๊สว่างขึ้นนิดนึงแล้วก็ไปเก็บของอ้าว <laughs> ลงน้ำไม่ได้ เดี๋ยวคือต้องหาค้อนมาทุบใช่ป่ะทุบแล้วก็ให้มันพังผมรู้กันว่าอาจจะต้องได้สร้างเรือใหม่หรือเปล่า งั้นก็ เรา เดี๋ยวขั้นแรกต้องไปหาวิธีเคลียร์ เสือตรงนั้นก่อน อาวุธตอนนี้ก็คือมีหอก2ชิ้นแล้วก็ธนู เดี๋ยวขั้นแรกทิ้งนี้ไป นี่แหละอาวุธที่เราจะใช้นะตอนนี้ เดี๋ยวโอ้โห <laughs> ยังไงก็ว่าเป็นบั๊กก็อาจจะต้องสร้างเรือใหม่นะฮะก็ ไม่เป็นไรทรัพยากรที่ก่อนนี้อาจจะมีอะนะ เอาละเรารอจนถึงเช้าเรือก็ยังอยู่ในสภาพเดิม <laughs> ตอนนี้อาหาร มีขาดแคลนนิดนึง เดี๋ยวนี้ถ้าไปล่าไอพีเสือได้เราก็อาจจะได้เนื้อมา ย่างอะนะงั้น ซดมะพร้าวไปก่อนแล้วกันช่วงนี้ ขาดแคลนเอ้ย เดี๋ยวนะรู้สึกผมจะเห็นต้นพริก แป๊บหนึ่ง กินมะพร้าวก่อน นี่มีพริกด้วย บนก่อนนี้ก็ยังมีอยู่ เก็บไป <laughs> เอาไว้กินได้แต่ไม่รู้ว่าพริกเอาไปปลูกได้หรือเปล่านะเดี๋ยว เก็บไว้ก่อน แล้วก็เราจะเอาอาวุธไปต่อก่อน มาแล้ว โอ้โห <laughs> เรือ เฮ้ยของเริ่มแบบจะหล่นจะพังหมดแล้ว ไม่ใช่มาข้างหลังนี่ซวยเลยนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยว หาที่หลบก่อนหาที่หลบ เออเจอ เรามีธนูขอเปิดตู้ธนูก่อนเลยแล้วกัน จุบอ้าวโดนไปหนึ่งที มานี่ดิพี่เสือวิ่งไปไหน เฮ้ยหลบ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  อ่ะจ้าจ้าจ้าเสือลงน้ำไม่ได้เสือลงน้ำไม่ได้ ให้มันประชิดเลยนี่เอาให้แบบโดนเลย ไม่รู้ว่ามีกี่ดอกนะน่าจะประมาณ5เรายังเหลือหอกอยู่ <laughs> เราต้องเคลียร์ให้ได้เราจะยึดเกาะนี้ เอาละมานี่มานี่ล่อมาล่อมาล่อมา มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ชับอันนั่นแหละนั่นแหละโดนไปแล้ว3มาไม่รู้ว่าจะตายกี่ดอก ผมว่าน่าจะเอาเรื่องโอ้ยอย่าเอานิ่งนิ่งนิ่ง เสือเขาไม่ลงน้ำใช่ไหมไม่ใช่ใช่ใช่โอ้ยเกือบหมดแล้วเหรอชิบหายเหลือแค่หอกตอนนี้ ขอปลาหอกธรรมดาไปกัน มานี้เสือ ขอจิ้มหนึ่งทีได้ป่ะ จิ้มอุ้ยอุ้ยวิ่ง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  ว้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไม่ตามหันหลังก่อนหันหลังก่อนเอาหอกนี้แล้วกันนี่หอกบรอนนี่แหละ จิบจึกไม่ถึงไม่โดนอ้าวเฮ้ยมันหนีเหรอเฮ้ยเอาไม่ใช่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 ไม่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 มันหลอกมันหลอกมันหลอกเมื่อกี้มันหลอก เอาดิ เสียมลงน้ำใช่ปะ นี่นี่นี่โดนไปอย่าหนีเองอ่ะอย่าหนีมานี่เลยมานี่เฮ้ยมันหนีเหรอวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ <laughs> เกือบโดนมันหลอก เกือบโดนมันหลอกเราอย่าให้มันหลอกได้ แอบเข้าข้างหลัง จ้วงแล้ววิ่ง จ้วงแล้ววิ่ง เอ้ยเอาเดี๋ยวมันหนี เฮ้ยเอานั่งไงนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น มันหนีหรืออะไรเดี๋ยวนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น เฮ้ยเอามันหนีมันหนี หนีไปไหนหนีไปไหนไอ้ดิ เป็นไงล่ะ โดนเลยเดี๋ยวเก็บธนูคืนก่อน โอ้เล่นกับใครไม่เล่น รู้สึกเจ๋ลูกธนูหล่นโอเคไม่น่าจะหล่น มาพิสูจน์ทราบ เอาแล้ว คือเอ้าไม่มีบอกเลยว่าเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นเสือดาวหรือเปล่าหรือ แถวนี้น่าจะเป็นจากัวไหม โอเคสรุปเราพิชิตมันได้แล้ว นี่ก็มีเนื้อหนังไว้ รับประทานอาหารละ เดี๋ยวขอเอาเนื้อพี่ตอบด้วยเพราะว่าเราอาจต้องที่ทำที่กรองน้ำที่ด้วยใช่ พี่เต่าขอนิดนึง เอาละอู้ เรียบร้อยแล้วก็อู้ได้เนื้อเยอะเลย กรองเต่าไปหนึ่งที่จบเลย ตอนนี้คืออยากรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเอาไอ้เรือลงมาในสภาพเดิมได้ <laughs> ต้องทุบไอ้นี่ทิ้งหรือเปล่า โอ้โหแล้วทุบไม่ถึงด้วย มันพังไม่ได้อ่ะ ขึ้นตรงนี้เอ้ยขึ้นได้ มาทุบก่อนเลยทุบมันพัง ไม่รู้ว่ามันจะกลับคืนหรือเปล่านะ ผมภาวนาให้มันกลับคืนเพราะว่าผมขี้เกียจทำเตาใหม่ แล้วก็หล่นลงมาแล้ว กลับคืนได้หรือเปล่า <laughs> คืนได้ทีเถอะ เฮ้ยเราก็สามารถใช้เตาตรงนี้ได้ กลัวใช้แล้วมันเอ้ยเอาเดี๋ยวฝนตกมันจุดได้ปะ จุดดูเอาจุดเอาจุดได้ เอาละจุดในสภาพแบบนี้แหละไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม <laughs> เอ้ย เอาฝนตกโอ้โหเราอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้สิ เรือจะกลับหรือเปล่าเรือจะกลับสภาพเดิมไหมไม่ติดไม่ติดตรงนี้ หย่อนลงมาแล้วหย่อนลงมาแล้วโอเคทุบไม่แตก เรือเราอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่พังหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาค้อนหล่น เอาชิบ เอามีค้อนอยู่ด้วย <laughs> โอ้ เอานี่ไงมันกลับมาเป็นสภาพเดิมแล้ว โอ้โหแล้วถังไอ้นี่ อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากจุดดูก่อนจุดได้ป่ะ มันมีที่บังอยู่นะ เฮ้ยเอาจุดติดจุดติด เอา7 ชั่วโมงครับเอาละอาหารสด น้ำก็ไม่ต้องห่วงหาตัดมะพร้าว เอาสุกแล้วสุกแล้วเก็บเลยไม่งั้น มันจะไหม้ก่อนแล้วก็ไอ้ที่เก็บของอาจจะต้องไว้แบบนี้ นะครับก็ปล่อยไว้ก่อนนะ โอ้ไอ้ที่ขุดกับค้อนไว้นี่แหละสาขาใหม่ละอันนี้ไม้รองสติ๊กเหรอ เดี๋ยวไว้บนนี้ เอาละตรงนี้อาจจะเป็นบ้านของเราอีกที่หนึ่งหรือว่าอาจจะต้องสร้างบ้านที่นี่ เพื่อแบบเป็นบ้านชั่วคราวไว้นอนนะเพราะว่ารู้สึกที่นั่นมันฝนมันจะตกบ่อยๆเราก็ทำแบบริมน้ำไปเลยบรรยากาศจะได้ดีเอาละ คือแบบทำแบบมินินะคือแบบไม่เอา ไม่เอาใหญ่ใช่บันไดขึ้นนี่เอาแบบ มินิของจริงแล้วก็ประตู เฮ้ย ทำแค่เป็นที่นอนไม่ได้หรอ ทำเป็นแบบหน้าต่างอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มีหลังคาเลยอะ โอเควางได้ <laughs> เอาเป็นแบบแค่นอนรอเราไม่เอาอะไรเยอะแยะ นี่ที่นอนแบบมินิ โอเค จะนอนเลยหรือเปล่า คืออยากนอนให้ฝนมัน หยุดตกอ่ะ มันมืด นอนสัก3 ชั่วโมงแล้วกัน โอ้โห นอนซะขนาดนี้แล้วฝนยังไม่หยุดอีก หยุดหรือยังหยุดหรือยังยัง เอ้ยเดี๋ยวหามะพร้าวก่อน ตัดไว้ตั้งเยอะแล้วไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ย ฝนหยุดแล้ว ขอกล้วยขอกล้วย เอาละเราจะเริ่มการผจญภัยกันแล้ว เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมจะต่อเรืออีกหรือเปล่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวแบบ หั่นต้นมะพร้าวก่อนเอามะพร้าวก่อนมะพร้าวไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยเอ้า เราเจอขวดโน้ตอีกแล้วเอาละ เราจะมีเรื่องมีราวกันอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ขวดโน้ตเหรอ เดี๋ยวขอโซดามะพร้าวแป๊บหนึ่ง นี่มันเป็นขวดไวน์มันจะมีชั้นวางขวดไวน์แล้วก็เราสามารถเอาพวกขวดนี้ไปประดับตกแต่งได้นะฮะ แล้วก็โน้ตมัน อยู่ไหนอะ นี่ไง มีอีกแล้ว โอ้โหหน้านี้ยาวมากนะฮะ ตอนนี้เราเจออยู่2ขวดนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันขวดนี้เขา บอกว่าอะไร จดหมายจากเรือบรรทุกสินค้าที่หายไปเรียนผู้เกี่ยวข้องทุกท่านฉันชื่อเดวิดคาร์เตอร์ฉันเป็นลูกเรือคนแรกบนเรือบรรทุกสินค้าโอเชียน โวเอเจน หรือเปล่าวะ ออกเดินทางไปโดยบรรทุกสินค้าเต็มลำ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสื้อผ้าหรือแม้กระทั่ง ไม้แปลกๆเรากำลังเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกโอเคตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตของลูกเรือขนสินค้านะครับ ที่เรือเขาล่มแต่โอ้โหหน้ายาวมากนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเบาะแสเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆตรงนี้ก็ได้นะฮะแต่ผมขอไม่อ่านหมดแล้วกันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีนะว่าเราจะเจออะไร เพราะว่ายิ่งอ่านมันยิ่งยาว <laughs> ตรงนี้มันมีธงอ่ะประเด็นคือมันเอ้ยอะไรไอ้ตัวแตนเอ้ยนี่เป็นไงล่ะโดนหอก ใช้ขวานดีกว่า <laughs> เอ้าเจอขวดอีกแล้ว เฮ้ย มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ย ขวดจากที่ไหน จดหมายจากแคลร์ เอมม่าที่รักสุดที่รักของฉัน ฉันเห็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเรา เป็นประภาคารแห่งความหวังและความสุขตั้งแต่วินาทีที่ฉันพบคุณ ฉันคิดว่าคุณเป็นลูกสาวของฉันเอง เสียงหัวเราะ ความอยากรู้ และพลังอันไร้ขอบเขตของคุณทำให้หัวใจฉันเหนื่อยล้า ฉันจำได้ว่าคุณเคยมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นเปลือกหอยดอกไม้หรือ พระอาทิตย์ตก อันนี้จะเป็นฉบับที่2เอ้ยไม่ใช่สิ ไอฉบับแรกเราอ่านไปแล้วนะฮะ ก็คือผมได้ตั้งแต่อยู่เกาะนู้น แล้วก็ฉบับที่2เรามาเจออยู่ที่เกาะนี้นะครับ ของแคร์ นะของแคร์แค่ไหนแค่ไหนแค่ไม่รู้ แล้วก็ โอเคสรุปเราก็อ่านแบบสั้นๆเหมือนเดิมนะครับก็คือ มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งนั่นเอง ไม่แล้วสรุปตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม มันไม่มีทางขึ้นอ่ะ แล้วก็มีแร่โก แร่ทอง ตรงนี้ยางรถอย่างเยอะแบกได้เท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยแบกไม่เยอะ <laughs> เราสามารถเอาไอ้ยางอะไป ทำเรือได้ทำการต่อเรือแล้วก็ตรงนู้น มีอะไรอะ เป็นโดโดขึ้นนะฮะ อาจจะเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งก็ได้นะ เอาละสถานที่ที่ให้เราจะไปใช่ไหม แล้วก็ไม่คือไม้มันทำไมมันวางเกินอย่างนี้ดีจังวะ <laughs> วางไม่รู้เป็นร่าง ว่าก่อนเนี้ยอาจจะไม่มี สถานที่หรือ คือเรียกว่าอารยธรรมอ่ะของแต่ละเกาะนะฮะ ตรงนี้อาจจะเป็น ไอ้ธงนั้นหรือเปล่าที่ขึ้นไปไม่ได้ <laughs> โอเคก่อนนี้ก็จะมีประมาณ อะไรแมงมุมเหรอ แมงมุมเหรออย่าตามหยุดเลย แล้วหินนี้หินอะไรหินธรรมดา แล้วก็ก่อนนี้จะมี แร่ทองนะฮะที่เราสามารถเอาไปเผาได้ แล้วก็หินแกรนิต หรือนี่แร่ tin หรือเปล่า เฮ้ย silver เอาว่ะก่อนนี้มีอย่างเยอะแร่ แต่เสียดายไม่ได้เอา pickaxe ด้วย เราน่าจะ craft จากที่นี่ได้แหละนะฮะ แล้วก็ผมไม่รู้กันว่าผมจะตั้งต้นอยู่ที่เกาะนี้หรือเปล่านะเพราะแบบ เกาะนู้นไม่มีอะไรให้จะไปแล้วนะเราอาจจะต้องแบบเดินทางไปเรื่อยนะครับตอนที่เราคุยวิทยุก็คือ เราจะเดินทางไป แปซิฟิกนะฮะก็คือตอนแรกเราอยู่แคริบเบียนแล้วก็เราจะเดินทางไปแปซิฟิกเราอาจจะต้องแบบ สร้างเรือลำเนี้ยไปเรื่อยๆนะแบบขยายให้มันใหญ่แล้วก็แบบบรรทุกของได้เยอะ แต่ตอนนั้นผมอาจจะบรรทุกไม่ได้เยอะเลยแบบ มันพลิกคว่ำไม่งั้นอาจจะติดบั๊ก โอเคก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวนะแมงมุม ฆ่ามันก่อน มันจะกวน โอเคนะครับก็สำหรับ Project Castaway ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่เพียงเท่านี้กันเลยละกันนะครับก็เดี๋ยวใน part หน้าเราจะไปสำรวจไอ้เกาะที่มันนี่เกาะนี้กันนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดนะเพราะว่าแบบเห็นใกล้ๆแล้วก็มันอาจจะมีอะไรให้เราสำรวจ โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยและถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ